สวัสดีครับสวัสดีนะครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านทุกคนนะครับ วันนี้ผมมีนี่นะครับ พระยุคต้นหลวงปู่มหาศิลานะครับ <coughs> มาให้ดูให้ชมกัน อันนี้เป็นขุนแผนนะครับขุนแผนยุคต้น นี่เป็นเนื้อดินนะครับ เป็นเนื้อดิน นี่นะครับ นะประวัติเขาว่า นะหลวงปู่ทำพิมพ์เองกดเองเลยนะครับนี่ นะครับ มีรอยจานหมึกทองมาด้วยนะครับ นี่สวยๆใครชอบขุนแผน หลวงปู่ทำมวลสารเองกดเองกับมือนะครับ นี่สวยๆนะครับ นี่น่าใช้มากๆนะครับ เราก็มี นี่นะครับ ตะกรุดปลากระป๋องนะครับ ตะกรุดปลากระป๋อง นี่อันนี้ก็ทีเด็ดนะครับ ตะกรุดในตำนานเลย นะ มาให้ชมให้ดู อันนี้มีรอยจานนี่รอยขีดๆนี้เป็นรอยจานหลวงปู่นะครับ <coughs> แล้วก็สีเริ่มเปลี่ยนแล้วนะครับนี่ มีจีวรด้วยนะครับเหลืองๆนะครับ เป็นแผ่นน่าจะเป็นแผ่นตะกั่ว นะครับ ข้างใน หรือว่าเป็นแผ่นปลากระป๋องเลยผมก็ไม่แน่ใจเลยเนี่ย นี่นะครับ แผ่นปลากระป๋องเลยนะเนี่ย นะครับ เอามาม้วนๆ นะครับ นี่ของแร่ไอเทมมาให้ดูให้ชมกันนะครับ